สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ และเพื่อนสมาชิก ทุกทุกท่านนะครับผมพบกับช่องลุงคอฟฟี่สเตชัน เลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับวันนี้ลุงคอฟฟี่ ได้มาสรุปเลข โค้งสุดท้าย นะครับบนล่างนะครับผม ก่อนชมคลิปก็ ดูคำเตือนก่อนนะครับ ครับก่อนจะดูคลิปสรุปโค้งสุดท้ายก็ดู นะครับ เลขเด่นกำลังวันก่อนนะครับเลขเด่นกำลังวัน นะครับ เลขเด่นกำลังวันงวดนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวนะครับเห็นไหมครับผม เดี๋ยวนะครับขอปรับกล้องหน่อยนะครับผม เลขเด่นกำลังวันนะครับ ดูงวด สามสิบธันวานะครับหวยออกวันพุธ นะครับ หวยออกวันพุธ เลขเด่นกำลังวันนะครับ นี่แอดได้ทำย้อนหลังไปให้ดูนะครับว่าเลขเด่นกำลังวันสูตรปู่แดง เข้าจริงครับ นะครับผมเข้าจริงๆครับ นะครับมาดูงวดสามสิบธันวาไปเลยครับผม นะครับ หวยออกวันพุธก็มีนะครับมีสี่มีเก้ามีสองมีหกมีหนึ่งมีแปดมีห้านะครับผม นะครับ ผลออก นะครับสามสิบธันวานะครับ ออกหกสองแปดกับหนึ่งเก้านะครับผมหกสองแปดกับหนึ่งเก้าสูตรกำลังวันเข้าครับเข้าทั้ง นะครับ เข้าทั้งสามตัวสองตัวบนนะครับแล้วก็ สองตัวล่างด้วยครับนะครับผมนะครับ เข้าทั้งสามตัวบนนะครับหกสองแปด นะครับสองแปด แล้วก็ หนึ่งเก้าครับผม เหมือนแอป เหมือนแอดได้จับคู่ไว้ให้นะครับมี มีเก้าหนึ่งสองแปดนะครับคือว่าแอดวางหลักสิบและหลักหน่วยไว้ให้แล้วนะครับผม นะครับ แล้วก็มาดูงวดถัดไปนะครับงวดสิบเจ็ดธันวาครับผม นะครับ สิบเจ็ดธันวาก็เข้านะครับผม ออกสามเก้าห้ากับหนึ่งห้าก็เข้านะครับ เข้า สามตัวครับสามตัวกำลังวันนะครับสามตัวนะครับแคปหน้าจอกันเก็บไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันไหนเป็นวันไหนนะครับผม นะครับ อ่าก็เข้าสามตัวนะครับ และแอดได้วางไว้สิบหน่วยนะครับผม สิบหน่วยเลขกำลังวัน สิบเจ็ดมกรานะครับ มีหนึ่งมีห้ามีสี่มีสามมีแปดมีสองนะครับเท่ากับเข้าสามตัวบน สองตัวบนและ และสองตัวล่างด้วยนะครับ แอดวางไว้ก็มีห้าเก้ากับหนึ่งห้านะครับผม นะครับแล้วก็มาดูงวด นะครับ งวด เอ่อ หนึ่งกุมภานะครับหนึ่งกุมภาไว้ออกวันจันทร์นะครับ เลขกำลังวันมีนะครับเก้าศูนย์ สอง เก้า หก สาม ศูนย์ เจ็ด และก็สี่นะครับเป็นเลขเจ็ดหลักนะครับเจ็ดตัว นะครับ แอดได้จับวางไว้ให้นะครับ เก้าศูนย์สี่ สองสาม หกเจ็ดนะครับผมเป็นสิบหน่วยนะครับผลออกสามศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ ก็เข้านะครับผม เข้าสามตัวบนอีกแล้วครับผมสามศูนย์เจ็ดนะครับ <coughs> โทษนะครับผม นี่ครับสามศูนย์เจ็ด นะครับสามศูนย์เจ็ดนะครับ สามศูนย์เจ็ด แล้วก็สองตัวล่างก็เก้าเจ็ดก็เข้านะครับผมนี่ครับ นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัวล่างนะครับผม มาดูงวดสิบหกกุมภานะครับสิบหกกุมภา สิบเดี๋ยวนะครับผม งวดสิบหกกุมภา สิบหกกุมภานะครับผมแป๊บนึงครับ สิบ สิบหกกุมภาไว้ออกวันอังคารนะครับผม เลขกำลังวันก็มีสามศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งแปดและก็ห้านะครับ แอดได้จับวางไว้ ศูนย์วางไว้หลักสิบ ศูนย์หนึ่งห้าหลักหน่วยสามสี่เจ็ดแปดนะครับผม ผลออกสาม สามศูนย์หก กับสามเก้านะครับผม นะครับ สามศูนย์ สาม หกศูนย์สามครับผมโทษทีหกศูนย์สามกับสามเก้านะครับ นะครับก็เท่ากับเข้านะครับ ศูนย์สามครับ นี่ครับผม แอดได้วางหลักไว้ให้ถูกแล้วนะครับผม ศูนย์สามเข้าตรงๆนะครับผม นะ ก็มาดูงวด หนึ่งมีนานะครับหนึ่งมีนา หนึ่งมีนานะครับผมสำหรับสูตรกำลังวันหลวงปู่แดงนะครับ ก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยเลยนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวนะครับขอปรับกล้องหน่อย เดี๋ยวนะครับ มาดูงวดหนึ่งมีนานะครับผมหนึ่งมีนา หนึ่งมีนานะครับ หนึ่งมีนาแอดได้ มีเลขกำลังวันนะครับสอง เก้า หก สาม ศูนย์ เจ็ดและสี่นะครับผม แอดได้จับมาวางเก้าศูนย์เจ็ดเป็นหลักสิบ สอง สาม หก สี่เป็นหลักหน่วยนะครับผม นะครับ ผลออกก็เข้าเจ็ดสามนะครับผม เจ็ดสาม นะครับ เข้าเจ็ดสามไปตรงๆนะครับผม นะครับผม เจ็ดสามล่างครับผม ก็ยังเข้านะครับ ยังไม่หลุดนะครับผม แล้วก็มาดูงวดสิบหกมีนาครับสิบหกมีนานะครับผม เดี๋ยวนะครับขอปรับกล้องก่อน <coughs> ขอโทษนะครับผม แล้วก็มาดูงวดสิบหกมีนานะครับ เลขกำลังวันสี่ศูนย์เจ็ด สามหนึ่งเก้า ห้านะครับผม แอดได้วางหลักสิบไว้ศูนย์หนึ่งห้าเป็นหลักสิบ สามสี่เจ็ดเก้าเป็นหลักหน่วยนะครับผลออกก็ เข้าครับหนึ่งเก้าครับผม นะครับ เท่ากับมาทุกงวดนะครับเลขกำลังวันไม่บนก็ล่างไม่สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างครับมาครับ นะครับผมหนึ่งเก้าเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วก็ยัง อ่า แล้วก็มาดูงวด หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่งเมษา หวยออกพุธหัสนะครับผมหนึ่งเมษา หวยออกพุธหัสนะครับผม หนึ่งเมษาหวยออกพุธหัสเลขกำลังวันห้าสองเก้า หกสามศูนย์ และเจ็ดนะครับผมแอดได้วางไว้สองสามเจ็ดเป็นหลักสิบ ห้าหกเก้าศูนย์เป็นหลักหน่วยนะครับผลออกก็ ออกเข้าครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์บนครับอันนี้เจ็ดศูนย์บนนะครับผม สองเจ็ดศูนย์บนนะครับเท่ากับเข้าสามตัวบนนะครับผมนะ เท่ากับเข้าสามตัวบนนะครับ นะครับผมเจ็ดศูนย์นะครับผม นะครับ แล้วก็มาดูงวดถัดไปเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม นะครับ เดี๋ยวนะครับแอปขอปรับกล้องหน่อยนะครับผม อ่าเห็นไหมครับผม หวังว่าเห็นแล้วนะครับผม ก็มาดูงวด สิบหกเมษายนนะครับ สิบหกเมษายน สิบหกเมษายนนะครับผม แอดได้วาง มีเลขกำลังวันนะครับเป็นวันศุกร์หก สามศูนย์นะครับผม นะครับ หกสามศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งแปดนะครับเป็นวันศุกร์นะครับ แอดได้วางหลักสิบไว้สามสี่แปดนะครับหลักสิบ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งเป็นหลักหน่วยผลออกก็แปดเจ็ดครับเข้าบนนะครับผม นะครับ เข้าบนครับ ก็มาดูงวดนี้กันเลยครับ นะครับ งวดสองพฤษภานะครับผม ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับผม แอดได้วาง เอ่อหลักสิบไว้นะครับผม หลักสิบไว้ หนึ่งห้าสี่นะครับหลักหน่วยเป็น นี่ครับผม หลักหน่วยก็มีสามแปดสองเก้านะครับผม สามแปดสองเก้า นะครับ ก็มาดู วันอาทิตย์จะได้เลขอะไรครับ แอดได้จับ ให้แล้วครับผมหนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ห้าสาม ห้าแปด ห้าสอง ห้าเก้า สี่สาม สี่แปด สี่สอง สี่เก้า หนึ่งห้า หนึ่งสี่ ห้าสี่ สิบห้าชุดนะครับบนล่างอาจจะมาทั้งสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างก็ได้นะครับสำหรับสูตรกำลังวันปู่แดงถ้าท่านมีโชคมีลาภจากสูตรนี้ก็ขอให้ทำบุญอุทิศให้กับปู่แดงด้วยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสูตรนะครับผม นะครับผมงวดสองพฤษภานะครับจะมาไหมเลขกำลังวันปู่แดงตรงๆครับมาได้ทั้งสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับผม นะครับแอดได้วางหลักไว้หลักสิบและหลักหน่วยนะครับผม นะครับแต่ถ้า เอฟ ซี แฟนเพจ ชอบตัวไหนจะกลับก็ได้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วครับผม ลูกกลมๆนะครับแอดก็ไม่รู้ว่ามันออกอะไรมันจะออกกลับหรือไม่ออกกลับแต่แอดได้วางเป็นหลักสิบและหลักหน่วยไว้ให้แล้วครับ นะครับผม รอดูนะครับงวดสองพฤษภาหกสี่สำหรับสูตรกำลังวันปู่แดงนะครับผม แล้วก็มาดูนะครับมาดู คลิปสรุปครับคลิปสรุป นะครับคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลข การวิเคราะห์ เพื่อเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ย้ำนะครับเป็นแนวทางในกะในในการวิเคราะห์นะครับแอดก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับโปรดใช้ดุลวิ ดุลพินิจของ เอฟ ซี แฟนเพจของท่านพิจารณาดูนะครับถ้าชอบตัวไหนก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม โค้งสุดท้ายครับ สามตัวนะครับแอดได้วางไว้เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าแปด เจ็ดสามเก้านะครับวิ่งเจ็ด ลองสามบนนะครับส่วนสองตัวแอดได้วางไว้ห้าสาม สามเก้า เจ็ดห้า ห้าแปด ห้าสองนะครับเด่นสุดนะครับผมเด่นสุดย้ำว่าเด่นสุดนะครับผม เด่นสุด แล้วก็มาดูนะครับผม มาดูเอ่อ มาดูสรุปล่างครับสรุปล่างก็มีวิ่งห้านะครับผม วิ่งห้าวิ่งห้าลองสี่นะครับผมวิ่งห้าลองสี่สองตัวแอดได้จับไว้ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสามห้าสองหกชุดนะครับผมหกชุดตรงๆครับ นะครับแต่ถ้า เอฟ ซี แฟนเพจหรือเพื่อนสมาชิกจะกลับก็ได้นะครับผมแต่แอดได้วางไว้ หลักสิบ และหลักหน่วยแล้วนะครับผมวางไว้ตรงๆแล้วนะครับผม นะครับ ถ้า เอฟ ซี แฟนเพจจะกลับก็ได้ครับเพราะมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม นะครับผม เอ่อ จะมาไหมครับงวดสองพฤษภาหกสี่นะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวย ครับ นะครับจากลุงคอฟฟี่สเตชันนะครับผม นะครับ ย้ำนะครับ สามตัวบนเจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าแปด เจ็ดสามเก้าและ เป็นสามหางนะครับผมสามหางวิ่งเจ็ดลองสาม สองตัวก็ ห้าหางครับห้าสามห้า ห้าสาม สามเก้า เจ็ดห้า ห้าแปด ห้าสองสำหรับบนนะครับผมเด่นสุด สำหรับล่างก็วิ่งห้าลองสี่นะครับสองตัวก็ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสองตรงๆนะครับผม นะครับ แต่เพื่อนสมาชิกจะกลับก็ได้นะครับผม ครับ จะมาไหมครับงวดที่สองพฤษภาขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับผมจากลุงคอฟฟี่นะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆออกมานะครับนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงคอฟฟี่สเตชันด้วยนะครับสำหรับคลิปสรุปคลิปนี้ก็ขอจบแต่แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่หลังหวยออกครับผมสวัสดีครับ